ลีกเมื่อคืนเป็นแมตช์แห่งความผิดหวังของ 2 ทีมดัง แชมป์เก่าเชลซีบุกไปแพ้วูฟแฮมตันทีมจากท้ายตาราง0-1 นัดนี้โชเซ่โบซิงวากองหลังสกัดบอลเข้าประตูตัวเองทำให้เชลซีแพ้ทีมหมาป่าเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปี และเป็นการแพ้นัดที่ 6 ตกมาอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 9 คะแนน หลังเกมคาร์โล อันเชลอตติยอมรับว่าเชลซีหมดโอกาสลุ้นแชมป์แล้ว และตนก็ไม่กลัวที่จะถูกปลดจากตำแหน่ง ล่าสุดเชลซีก็ถูกลดชั้นลงมาเป็นแค่เต็ง 4 ที่มีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกที่อัตราจ่าย 10-1
The last three games that we played, last four we won against Bolton, we drew.
ส่วนทางลิเวอร์พูลก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันเมื่อบุกไปแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ส 1-3 โดยทีมหงแดงถูกยิงนำก่อน 3-0 ก่อนที่สตีเฟนเจอราร์ดจะยิงตีไข่แตก แต่กองกลางกัปตันทีมก็พลาดลูกที่จุดโทษในนัดนี้ด้วยลิเวอร์พูลแพ้เป็นนัดที่ 9 ในฤดูกาลนี้มี 25 คะแนน ตกมาอยู่อันดับที่ 12 ห่างโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้น หลังเกมแฟนบอลหงแดงโห่ไล่กุนซือรอยฮ็อดจ์สันอีกครั้ง พร้อมกับเรียกชื่อเคนนี่ดาวกลิชให้มาทำหน้าที่แทนทันที ล่าสุดฮ็อดจ์สันก็ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมเต็งหนึ่งที่จะถูกปลดเป็นคนต่อไปแล้ว ด้วยอัตราจ่าย 5-4 ในส่วนของแอสตันวิลล่าที่แพ้คาบ้านต่อซันเดอร์แลนด์ 0-1 กุนซือเซราอูลินเย่ซึ่งทำงานได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น ก็อยู่ในข่ายถูกปลด พร้อมกับอัฟรามแกนที่เมื่อคืนนำเวสต์แฮมแพ้ต่อนิวคาสเซิลยับเยิน 0-5 ก็เป็น1ใน 4 ผู้จัดการทีมที่พร้อมหลุดจากตำแหน่งได้ทุกเมื่อ ขณะที่เกมบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้อาร์เซนอลบุกหนัก แต่เจาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เสมอกัน 0-0 ทีมเรือใบมี 42 คะแนนอย่างรั้งอันดับที่ 2 ตามหลังแมนยู 2 แต้ม แต่แข่งมากกว่า 2 นัด ส่วนอาร์เซนอลมี 40 แต้ม อยู่อันดับที่ 3 เท่าเดิม ล่าสุดอาร์เซนอลยังครองเต็ง 2 ที่อัตราแชมป์ 3-1 ส่วนแมนซิตี้แซงเชลซีขึ้นมาเป็นทีมเต็ง 3 แทนแล้ว